ราศีกันย์เป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีกันย์ก็คือหญิงพรหมจรรย์ชาวราศีกันย์เป็นคนฉลาด อดทน และอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศีคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนคิดเร็วช่างสังเกต และช่างวิเคราะห์ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่งวิธีการใช้ชีวิตของพวกเขาทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงด้วย คุณเป็นราศีที่ต้องการเป็นที่ต้องการผลก็คือคุณมีแนวโน้มที่จะดูแลคนอื่น คุณมักเต็มใจให้ความช่วยเหลือคนอื่น คุณมีความเสี่ยงที่จะทำงานมากเกินไปและลืมที่จะเล่น อนุญาตให้ตัวคุณเองอย่างน้อยที่สุดได้สนุกในวันพิเศษของคุณเธอคุณรักความเป็นระเบียบและการเติบโตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นระบบระเบียบและมีประสิทธิภาพ ถ้าอะไรก็ตามไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่คุณจะกังวลมากคุณมักวิจารณ์ตัวเองได้แย่ที่สุด ชาวราศีกันย์ ในความเป็นจริงแล้วคุณนักเครดิตดีกว่าที่ตัวเองคิดเสียอีก ความเป็นจริงแล้วคุณนั้น เครดิตดีกว่าที่ตัวเองคิดเสียอีก